ไม่ใช่ความผิดของประชาชนเลย ประชาชนการ์ดไม่เคยตก แต่รัฐนั่นเองคือการ์ดตก และประชาชนคือคนซวย เราเห็นคนตายเป็นใบไม้ร่วงแล้วเราช่วยไม่ได้เนี่ย
ใช่
ถามว่าเครียดไหมเครียดนะ
ใช่ ใช่
ตอนนี้เราขอแนะนำอย่างเงี้ย พี่มีสามข้อเท่านั้นเองคุณจอมขวัญ หนึ่ง เลิกผูกขาดวัคซีนโดยรัฐบาลส่งเสริมเอกชน องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นให้จัดหาวัคซีนได้ ยังไงก็ต้องผ่านอย.อยู่แล้วนะคะ ผ่านกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจอยู่แล้ว ต่อไปพี่ข้ามไปเรื่องที่สอง คือการควบคุมการระบาด คือการคัดกรองให้เร็วที่สุด เอพลกฉุกเฉินที่พี่ถืออยู่เนี่ยที่ลุงถืออยู่นั่นน่ะนะคะ เอาไปสั่งยกเลิกการผูกขาดการนำเข้าชุดตรวจ คอขวดทั้งหลาย แจก Rapid Antigen Test ให้ทุกคนในพื้นที่สีแดงและแดงเข้ม คนละสี่ชุดต่อเดือน ตรวจเพื่ออะไร ตรวจทุกสัปดาห์ในช่วงสามเดือนนี้นะ ไม่เกินสองเดือน ทำแบบนี้จบนะ เจ็บแล้วจบนะ เงินอย่าไปเสียดาย เพราะมันคุ้มกว่าเยอะ สุดท้ายนะคะ ก็คือการรักษา สามสิบ บาท ต้องรักษาคนที่ป่วยโควิดทั่วหน้าทุกคนนะคะ เป้าหมายก็คือลดอัตราการป่วยหนักและการตาย และแก้ปัญหาเตียงไม่พอ ไหว้แหละ ช่วยเอาไปทำหน่อย เพราะเราทำไม่มีปัญญาทำ ไหว้แหละเอาไปทำหน่อยนะ
ผมเองก็คงจะไม่เสแสร้งว่าเข้าใจสิ่งที่ท่านประสบอยู่ไม่ว่าท่านจะเป็นแรงงานเป็นคนที่ช่วยเหลือคนที่ผู้ป่วยติดเตียงคนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์คนที่เป็นกลุ่มที่เปราะบางต่างๆที่มีปัญหาอยู่ทุกอย่างนี้ ผมใกล้ชิดกับท่านก็จริงแต่ว่าผมก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าผมสามารถที่จะเข้าใจทุกอย่างเพราะมันไม่มันไม่ได้เป็นความจริงและผมก็ยังเชื่อด้วยว่าสิ่งที่พวกท่านต้องการในวันนี้คือต้องการความจริง ที่พูดกันอย่างเห็นอกเห็นใจความจริงที่ต้องพูดกันอย่างเข้าอกเข้าใจท่านไม่ต้องการแผนหนึ่งร้อยยี่สิบวันโดยที่เลื่อนลอย คือวิกฤตนี้มันไม่ใช่ว่ามีซูเปอร์แมนคนเดียวแล้วแก้ได้หมดมันมันไม่ใช่อย่างนั้นต่อไปแล้วมันคือทุกคนที่จะต้องเข้ามา ร่วมมือกันแล้วก็หาวิธีที่จะทำให้มันผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้จริงๆ